สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับค่ำคืนนี้ก็มาเด็กนิดนึงขออภัยด้วยนะฮะ เมื่อวานเป็นไงฮะได้มาคุยกันถึงความเคลื่อนไหวล่าสุดทำให้หลายคนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันไปเลยทีเดียวนะเมื่อทางผู้จัดหรือว่าดอน่าเนี่ยก็ออกมาให้ ความกระจ่างแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเตรียมการเพื่อที่จะจัดการแข่งขันให้ได้จริงๆใน ช่วงปลายปลายเดือนกรกฎาคมนะครับผมได้คุยถึงรายละเอียดไปแล้วใน คลิปที่ผ่านมาแต่ก็มีหลายคนนะครับยังสงสัยยังสอบถามเข้ามาต่อเนื่องนะครับจะบอกว่าจะมีการถ่ายทอดช่องทางไหนยังไงหรือเปล่าเอาจริงๆเนี่ยผมบอกไว้ตอนนี้ผมก็เองก็ยังไม่แน่ใจยังไม่มั่นใจก็เลยขอเดาว่าน่าจะเป็นช่องทางเดิมเมื่อปีที่แล้วนั่นแหละนะฮะเคยดูช่องทางไหนเมื่อ ฤดูกาลที่ผ่านมาก็ไปดูเหมือนเดิมนะฮะผมผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้น ทีนี้ในส่วนของการแข่งขันเรามันจะออกมารูปแบบไหนยังไง ก็ต้องบอกว่ายังไม่มีการ confirm ใดๆจากทางผู้จัดเขาหรอก นะว่าจะเป็นแข่งแบบเปิดหรือแข่งแบบปิดแบบเปิดก็คือแข่งแบบปกตินะฮะให้คนเข้าไป ชมการแข่งขันได้ใช่ไหมแต่แบบปิดก็คืออาจจะให้แค่นักแข่งแค่เจ้าหน้าที่ทีมงานผู้เกี่ยวข้องเข้าไปในสนามแข่งแล้วพวกเราก็ติดตามดูจากการถ่ายทอดสดจากแหล่งต่างๆประมาณนั้นซึ่งส่วนตัวถ้าให้วิเคราะห์เนี่ยผมก็มองว่าก็น่าจะ แบบปิดเนี่ยน่าน่าจะเหมาะสมที่สุดหรือเปล่าเพราะว่าในยุโรปเนี่ยโดยเฉพาะในสเปนอิตาลีฝรั่งเศสก็ต้องต้องเรียกว่ายังมีเขาเรียกว่ายังมีความร้ายแรงในเรื่องของโควิด สิบเก้า ยังไม่สามารถที่จะยับยั้งมันได้ เป็นศูนย์เอาง่ายๆนะฮะแม้ว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะอยู่แต่ เราได้เห็นใช่ไหมครับว่าหลายเมืองนี้ก็ถือว่า ยังคงประสบภาวะวิกฤตอยู่เหมือนกันเนาะแต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะมาคุยกันผมจะมาพูดถึงนักแข่งสองคนนะครับในคลิปเดียวเลยอาจจะเป็นนักแข่งที่ไม่ได้มีผลงานที่อยู่ในระดับหัวแถวแต่ผมก็เชื่อนะฮะว่ายังมีหลายคนที่ตามลุ้นตามเชียร์ให้กำลังใจให้ความห่วงใยกันอยู่นะฮะนั่นก็คือเอียนโนเน่แล้วก็โจอัน เมียร์เดี๋ยวจะขอเริ่มที่เอียนโนเน่ก่อนแล้วกันนะฮะเอียนโนเน่ก็ต้องบอกว่า ตอนนี้ก็ลุ้นอย่างหนักเลยนะที่จะกลับมาทันหรือเปล่า การแข่งขันนะมันจะเกิดขึ้นนะครับตามที่เราทราบกันเนี่ยล่าสุดมานี่ก็คือประมาณวันที่สิบเก้า สิบเก้า กรกฎาคมที่เคเลสใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์ยี่สิบหกเนี่ยก็จะแข่งที่เคเลสอีกครั้งหนึ่งแต่ก็จะกลายเป็นสองสนามสองเลสนั่นแหละประมาณนั้นแต่ทีนี้ วันที่สิบห้าเนี่ยอีกสัปดาห์หน้าเนี่ยนะฮะทางทนายของเอียนโนเน่เนี่ยแจ้งมาแล้วว่าจะยื่นอุทธรณ์นะครับไปยัง อนุโยอนุญาโตตุลาการหรือว่า ซี เอ เอส เนี่ยคือมันเป็นศาลที่เกี่ยวกับการกีฬาโดยเฉพาะเลย นะครับคือยังคงต่อสู้นะฮะคืออยากจะพยายามที่จะให้เอียนโนเน่กลับมาทันให้ได้ ตอนนี้เขาก็เลย เลยเ เชื่อมั่นว่าถ้าสมมติว่า ยื่นไปครั้งนี้แล้วเขาพิจารณาเนี่ยถ้าสมมติว่ามันไม่มีโทษอะไรเลยนะสมมุตินะ เอียนโนเน่จะกลับมาทันทุกคน นะจะจะกลับมาทันสนามแรกที่เคเลสในช่วงประมาณวันที่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ย นั่นแหละก็ต้องต้องเอาใจลุ้นเอาใจเชียร์หน่อยแต่สิ่งที่ทางทนายเขาก็ยังยืนยันนะเอาจริงๆมันก็ไม่แฟร์ที่บอกว่าจะมาโดนแบนสิบแปดเดือน โทษเอียนโนเน่ตอนนี้ก็คือจะไปสิ้นสุดนู่นนะประมาณช่วงนี้แหละช่วงประมาณมิถุนายนไม่ใช่ช่วงนี้นะประมาณเดือนหน้าเนี่ยสิบแปดเดือนประมาณมิถุนากรกฎาปีหน้านู่นนะเห็นไหมเขารู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลยแล้วก็การที่ได้รับสารต้องห้ามมาเนี่ยอันนี้ทางทนายเนี่ยเขาอ้างว่าเขากล่าวอ้างว่า ได้รับมาจากการไปกินอาหารที่เป็นเนื้อเนี่ย ใน น่าจะผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นโรงแรมนะครับในโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองเซปังทนายเขาบอกมาประมาณนั้นนะแล้วก็ได้รับสารเข้ามาเนี่ย แล้วไอ้ที่ได้รับมาปุ๊บเนี่ยมันได้เข้ามาปุ๊บมันไม่ได้มีผลที่ว่าจะทำให้เอียนโนเน่เนี่ยไปได้เปรียบนักแข่งคนอื่นๆเขาเลยนะครับกับการที่เจอ สารต้องห้ามไม่ที่ว่ามาเนี่ยนั่นแหละมันมันมันก็เลยจะต้องต่อสู้กันนะอ่ะก็เอาใจลุ้นเอาใจเชียร์เป็นกำลังใจให้เอียนโนเน่นะครับให้กลับมาสร้างสีสันหน่อยอย่างที่บอกไปว่านักแข่งบางคนก็ไม่ได้มีผลงานที่ขึ้นหัวแถวแต่ ก็ยังเป็นสีสันนะครับขาดไม่ได้เอาง่ายๆนะมีหลายคนตามตามตามให้กำลังใจตามลุ้นตามเชียร์อยู่ตลอดเนาะอ่ะจบเรื่องของ Aprilia ไปทีนี้มาว่ากันที่ Suzuki โจอัน เมียร์นะครับนักบิดดาวรุ่งจากสเปน อดีตแชมป์โลกรุ่นโมโตสามนะครับก็ไม่ธรรมดาหรอกแต่ปีที่แล้วเนี่ยนั่นก็คือปีแรกของพรีเมียร์คลาสนะฮะเมียก็ออกมาบอกนะครับว่า เเขารู้จุดอ่อนของตัวเองนะ รู้จุดอ่อนว่าบางทีที่ผ่านมาเนี่ย อาการขับอันดุดันเกินไปของเขาเนี่ยเนี่ยมันทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จในหลายๆสนามเนี่ยพยายามจะกำพยายามจะกำจัดจุดอ่อนข้อนี้อยู่เหมือนกัน แล้วรู้สึกว่าเหมือนเขาจะเจอวิธีการขับเอาง่ายๆว่าเขาเปลี่ยนสไตล์การขับใหม่ เขาเริ่มมาสังเกตดูตัวเองได้ก็คือตั้งแต่ test รถเนี่ย pre-season มาสองรอบที่เซปังแล้วก็ที่ กาตาร์นะครับโลเซลกาตาร์เนี่ยสไตล์การขับของเมียจะเปลี่ยนไป แต่ความดุดันเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยก็ยังคงจะเอามาใช้อยู่ในบางบางช่วงนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะมองว่ามันดุดันเกินไปดุดันพร่ำเพรื่ออะไรทำนองนั้นนะฮะเราได้เห็นใช่ไหม แต่ความดุดันที่เมียบอกว่าจำเป็นที่จะต้องคงไว้ก็คือในเรื่องของการใช้เบรก เขามองว่าการที่จะต้องเบรกหนักๆแรงๆเนี่ยแน่นอนแล้วว่าตรงนี้จำเป็นเพราะว่ารอบมันจะได้ไม่เสียไปแต่ถ้าไปเบรกที่เบาเกินไปบางทีบางครั้งเนี่ยมันเสียรอบเสียอะไรไปตรงนั้นใช่ไหมฮะนั่นแหละ แล้วเขาก็บอกว่า มันเป็นผลในทางบวกเลยนะแม้ว่าทางดอน่าผู้จัดเนี่ยเขาจะตอนนี้คือสั่งปิดล็อกไม่ให้ทุกทีมเนี่ยทุกทีมทุกค่าย พัฒนาตัวรถแข่งแต่เขาคิดว่ามันไม่มีไม่น่าจะมีปัญหากับตัวแข่งนะครับของ Suzuki แต่อย่างใดกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่ Suzuki ทำมาเขามองว่ามันดีแล้วนะฮะไม่รู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าจะจะเสียเปรียบจะอะไรยังไงเลยนะครับในปีนี้ก็มีความมั่นใจในตัวแข่งแล้วก็เหมือนเพื่อนร่วมทีมของเขานั่นคืออเล็กลินเนี่ยก็มีทิศทางการพัฒนาในเหมือนตัวเขาคือเป็นในทิศทางที่บวกนะที่หวังผลได้เลยทีเดียว เมียก็เพิ่งจะได้รับการต่อสัญญาไปนะครับอ่าทั้งสองคน Suzuki ก็ถือว่าสยบข่าวลือทั้งหมดทั้งปวงเลยเพราะก่อนหน้านี้ก็ถูกเชื่อมโยงไปในทีมดูคาติใช่ไหมว่าอยากจะได้นักบิดดาวรุ่งของทีม Suzuki คนนี้ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่กันไปทั้งสองคนนะครับเซ็นสัญญาไปเรียบร้อย ทีนี้เมียก็บอกอีกเรื่องนึงนะครับว่าการที่โควิด สิบเก้า เนี่ยมันลุกลามใหญ่โตมากใน ช่วงที่ผ่านมารวมทั้งช่วงนี้ด้วยนะโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยหรือสเปนบ้านเขาเองเนี่ยมันหนักหนาเอาการเลยทีเดียว เขาก็เลยมองว่านักแข่งที่น่าจะได้เปรียบทุกคนในในในความคิดของของเขานะเขามองว่าเป็นแจ็คมิลเลอร์ คือแจ็คมิลเลอร์ในบ้านอยู่ออสเตรเลียนะที่เขามองว่าแจ็คมิลเลอร์จะได้เปรียบก็คือคนอื่นๆส่วนมากนักแข่ง MotoGP เนี่ยจะอยู่ที่ยุโรปซะเป็นส่วนใหญ่จะอยู่ที่สเปนกับอิตาลีแล้วสเปนกับอิตาลีเนี่ยเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบเนี่ย ร้ายแรงที่สุดละนะแรกๆเลยนะฮะคือโดนล็อกดาวน์โดนอะไรต่างๆมากมายโดนกักตัวเนี่ย เลยทำให้นักแข่งเนี่ยที่สเปนที่อิตาลีไม่มีโอกาสได้ไปลง จับมอเตอร์ไซค์ลงขับลงซ้อมอะไรยังไงเลยนะฮะเพิ่งจะมีมาตรการเนี่ยแหละมาไม่กี่วันมานี้นะครับว่าบางเมืองบางที่เนี่ยก็สามารถที่จะไปปลดล็อกดาวน์ได้อย่างเช่นที่ตาลุนเวียนะครับอิตาลีเนี่ยก็มีนักแข่งหลายคนก็ไปลงแทร็กฝุ่นกับพ่อหมอไปเรียบร้อยเนี่ยหรือแม้กระทั่งสเปนบางที่ใช่ไหมฮะนั่นแหละแต่เขามองว่าแจ็คมิลเลอร์เนี่ยคือยังฝึกซ้อมนะครับขับรถขับอะไรได้อยู่ตลอดเลยนะครับตั้งแต่ไปไปกักตัว สองสาม เดือนมาเนี่ยเขาเลยมองว่าจุดนี้น่าจะเป็นความได้เปรียบของมิลเลอร์ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะจริงๆก็ทุกคนเห็นว่าไงฮะ จะทำให้แจ็คมิลเลอร์ดูฟิตกว่าทุกคนหรือเปล่าแต่ความคิดส่วนตัวของผมเนี่ยผมมักจะพูดตลอดนะผมคิดว่าน่าจะมีนักแข่งคนใดคนหนึ่งแหละที่ฟิตไม่พอ ในช่วงแรกๆเนี่ยเพราะว่ามันห่างไปนานไงปกตินักแข่งเขาไม่เคยที่จะห่างคันเร่งไปนานขนาดนี้หรอกเอาจริงๆนะ มันต้องมีบ้างที่ได้จับได้อะไรแต่นี่น่าจะเป็นครั้งแรกของทุกคนเลยล่ะเอาต้องเรียกว่าทุกคนจริงๆนะครับที่ไม่ค่อยได้ฝึกซ้อมได้จับอะไรมาแบบนี้ห่างรถแต่ ก็จะมีเวลาอยู่กี่วันล่ะวันนี้ก็อยู่ในช่วง กลางกลางเดือนนะครับช่วง ก็เหลือเวลาอยู่ประมาณเดือนกว่าๆใช่ไหมกว่าจะถึงสิบเก้ากรกฎาคมอ่าเดือนกว่าๆเนี่ยเกือบเกือบสองเดือนเนี่ยก็เลยคิดว่า ตรงนี้ก็คงจะต้องนักแข่งนะถ้ารู้ว่าได้แข่งขันกันเสร็จปุ๊บก็คงจะต้องหาทางได้ฝึกซ้อมได้จูนตัวเองแล้วล่ะทีนี้ผมเข้าใจว่ากักเนื้อกักตัวอยู่บ้านนะจริงๆมันอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ เราไม่คุ้นเคยนะครับก็คงจะต้องมาลุ้นกันดูว่าช่วงเวลาที่เหลือเนี่ย นักแข่งแต่ละคนเนี่ยเขาจะ ใครจะกลับมาฟิตทันได้หรือเปล่าแต่เอาจริงๆนะคือการออกกำลังกายอะไรก็แล้วแต่ผมก็เห็นผมก็ตามนักแข่งทุกคนนะครับก็มองว่าทุกคนก็ไม่ได้ว่ากินนอนกินนอนปล่อยตัวให้ อ้วนให้อะไรหรอกจริงๆทุกคนก็แทบจะออกกำลังกายวิ่งปั่นจักรยานอยู่แต่มันอาจจะเสียเปรียบเหมือนที่เมียเขาบอกจริงๆนั่นแหละว่ามันไม่ได้ฝึกซ้อมไงไม่ได้จับรถไม่ได้จับอะไรแล้วก็เพิ่งจะได้มาจับมาอะไรนี่แหละตรงนี้อาจจะเป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบหรือเปล่าอ่ะก็แล้วแต่มุมมองตรงนั้นไปนะครับทุกคน โอเคนะฮะก็ ท้ายคลิปปิดท้ายนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเม้นมาคุยอะไรกันบางสิ่งบางอย่างผมพลาดข้อมูลไปเนี่ยก็ยังมีคนนำมาเพิ่มมาเสริมให้จริงๆนะครับอย่างการจัดรายการบางทีบางครั้งมันก็กึ่งๆสดนะเอาจริงๆนะผมแทบจะไม่ต้องได้ตัดต่ออะไรเลยคือพูดแบบไหนไปก็แบบนั้นมาบางทีมันก็เลยอาจจะให้ข้อมูลที่ไม่ครบบ้างหรืออาจจะคลาดเคลื่อนบ้างบางครั้งบางคราวนะครับมีเพื่อนๆหลายคนก็แนะนำกันมานี่คือสิ่งที่ดีงามมากผมอยากจะให้พวกเราคงบรรยากาศอย่างนี้นะครับแล้วก็ฝากไปถึงหลายๆคนนะครับที่อาจจะหายหายกันไปเนี่ยจริงๆเนี่ยผมเห็นบางคนหายไปกลับมาได้แล้วทุกคนตอนนี้เกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะดังนั้นใครที่ลืมๆผมไปเนี่ย <laughs> กลับมานะครับผมหรือว่าทุกๆคนเนี่ยพี่น้องอยู่ตรงนี้คิดถึงนะครับเรามาสร้างบรรยากาศคึกคักเหมือนตอนที่ฤดูกาลที่ผ่านมาที่เราคุยกันสนุกสนานในแต่ละคลิปกันเลยนะครับอ่ะโอเคเจอกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีฮะ